ไอซ์ ณพัชรินทร์ลงครัวทำอาหารแจกให้กับบุคลากรทางการแพทย์สู้วิกฤตโควิด แท็กทีมคนในครอบครัวเข้าครัวทำอาหารกล่อง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังวิกฤตในตอนนี้สำหรับสาวไอซ์ ณพัชรินทร์และหนุ่มแบงค์อธิกิจ โดยสาวไอซ์ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมขณะที่กำลังช่วยกันกับครอบครัว จัดเตรียมอาหารต่างๆลงกล่องอย่างตั้งใจ พร้อมกับระบุว่า ครอบครัวไอซ์ขอมอบอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ที่ช่วยเหลือผู้ที่กำลังเผชิญกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า อยู่ตอนนี้ ครอบครัวไอซ์ทุกคนช่วยกันทำอย่างสุดฝีมือและตั้งใจส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ของโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ได้เพิ่มแรง เพิ่มพลังในการทำหน้าที่ของแต่ละท่านนะคะ พร้อมกับทิ้งท้ายไว้ว่า สู้ๆนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมส่งกำลังใจและร่วมอนุโมทนาบุญกับทางสาวไอซ์และครอบครัวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ